ค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดี
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีครับคุณครู
วันนี้นะคะเรามากันใน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในชั่วโมงวิชา Gakken นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนุกนะคะ อ่าจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำการทดลองเรื่องอะไรไปคะ สัปดาห์ที่แล้วนู่นเลยนะ
โรสค่ะ
โอ้โห
แก้วค่ะ
โหลสีรุ้งนะคะ
ก็ไม่รู้นะ
มีใครได้ไปทำการทดลองจริงๆบ้างไหมคะ ใช่ทำจริงๆอ๋อ
อะไรรู้ค่ะ
นิวเยียร์เหรอ นิวเยียร์เป็นไงบ้าง การทดลองผลเป็นยังไงครับ
เกือบผมทำน้ำหกเกือบโดนคอม เพราะว่าผมแบบ
โหลโหลสีรุ้งนะลูก โหลสีรุ้งนะ โหลสีรุ้ง คราวที่แล้วนะ
อ๋อ
โอ
ผมยังไม่ได้ทดลอง
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าผมลองละลาย
อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีการทดลองในเรื่องของ อ่า น้ำปากแก้วและอะไรนะคะ กระดาษปากแก้วนะคะ กระดาษปากแก้วนะคะ
ตลาดปากแม่ครับ
ใช่ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่ามันใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อ่า กระดาษ การทดลองวันนี้นะคะ ก็คือกระดาษปากแก้วนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีหนึ่งนะคะ แก้วหนึ่งใบ สองนะคะ น้ำเปล่า สามก็คือกระดาษ
คุณครูสอนครับแต่วันนั้นทำไปแล้วไม่ใช่หรอครับ
ใช่ค่ะ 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 แล้วบางคนก็เคยทำแล้วนะคะ บางคนก็เคยทำแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีสามอย่างนะคะ แก้วหนึ่งใบ น้ำเปล่า กระดาษนะคะ อ่า แล้วเรามาดูวิธีการทดลองกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราก็จะใส่น้ำลงไปในแก้วนะคะ แต่ก็ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ ก็คือใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ สอง เราก็นำกระดาษของเรานะคะ มาตัด เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ วางไว้บนขอบแก้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆคว่ำแก้วลง สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้น อ่า ถ้า อ่า เราอาจจะทำการทดลองนี้ที่ในซิงค์น้ำหรือที่มี อ่า กะละมังหรือที่รองรับน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า การทดลองนี้ก็จะทำให้น้ำหกเลอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นักเรียนก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้คุณครูก็จะมีการทดลองมาให้ดูเป็นวิดีโอนะคะ เราไปดูวิดีโอการทดลองกันนะคะ
แปลงใหม่
อ่า เราไปดูการทดลองกันนะคะ อ่าแล้วก็จะเอากระดาษนะคะ มาวางไว้ที่ปากแก้วนะคะ แล้วก็คว่ำแก้วลง เห็นไหมคะ สังเกตว่ากระดาษไม่หกลงไปและน้ำก็ไม่ไหลลงมานะคะ แต่อาจจะต้องระวังนะคะ มันก็อาจจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ แล้วมันก็จะร่วงลงมานะคะ น้ำก็จะหกได้นะคะ อ่านี่เขาอยู่ได้นานเลยนะคะ อยู่ได้นาน อ่า ไหนมีใครทำการทดลองนี้แล้วบ้างตอนนี้นะคะ มีนะคะ
ผมครับ
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างคะ อุ้ยวันใหม่ทำเลยเหรอวันใหม่
ครับอ้าวไม่มา
อ่า ทุกคนดูดูวันใหม่นะคะ
ก็
วันใหม่นะคะ เดี๋ยววันใหม่จะทำการทดลองให้ดูนะคะ วันใหม่ระวังน้ำหกนะคะ
ผมด้วยครับผมก็อยากทำต่อครับ
อ่ะ อ่าเพื่อนๆดูวันใหม่นะคะ ดูวันใหม่นะคะ วันใหม่ระวังนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ น้ำไม่ต้องเต็มแก้วก็ได้นะลูก ไหนลอง มันจะอยู่ไหม มันจะอยู่ไหม เอออยู่ เห็นมันจะอยู่ได้แป๊บเดียว <laughs> หนูใส่น้ำเยอะไปเปล่าลูก อ่า วันใหม่ก็อยู่นะคะ แต่อยู่ได้แป๊บเดียวนะคะ มันก็ร่วงลงมา มีใคร
ผู้การต้น
มีใครทำแล้วอยู่ได้นานบ้างไหมคะ
มีครับ
มีใครทำแล้วอยู่ได้นานๆบ้าง
มีคนเดียวครับจูเยีย
นิวเยียร์เหรอ นิวเยียร์ทำอยู่ได้นานใช่ไหมลูก อ่าแต่ก็ต้องระวังนะคะ
จูเยียทำอยู่ได้นาน
การทดลองนี้นะคะ เราต้องไปทำที่ไม่ได้อยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มันจะทำให้น้ำหกเลอะได้นะคะ
คุณครูครับ
เออ เปรม เปรม ทุกคนดูเปรม เปรมอยู่นานมากเลย เออ เก่งอ่ะ เปรม <laughs> อ่า ทุกคนเพื่อนๆตบมือให้เปรมหน่อยค่ะ ตบมือให้เปรมหน่อยค่ะ เปรมทำอยู่ได้นานเลยนะคะ เปรม แต่เปรมใช้น้ำน้อยใช่ไหม
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ใช่ไหมลูก เห็นไหม เห็นเปรมทำไหม เปรมทำอยู่ได้นาน อ่ะ ทีนี้คุณครูถามว่า ทำไมมันถึง เราคว่ำปุ๊บแล้วทำไมน้ำมันถึงไม่ไหลออกนะคะ เพราะอะไร ไหนใครตอบได้
แรงดันอากาศต่างกันครับ
แรงดันอากาศต่างกัน โอ้โห ถูกต้อง เพราะว่าแรงดันอากาศในแก้วมีมากหรือน้อยกว่าข้างนอกคะ
น้อยกว่าข้างนอกครับ
มีใช่ มีน้อยกว่าข้างนอกนะคะ แรงดันอากาศที่อยู่ข้างนอกนะคะ มีแรงดันมากกว่านะคะ มันก็เลยเกิดการดันกันผลักกันนะคะ ทำให้ อ่ากระดาษเนี่ยมันไม่ร่วงลงมา แล้วน้ำก็ไม่ไหลออกมา เพราะมันดันกันอยู่นั่นเอง กระดาษ แรงดันอากาศที่อยู่ภายนอกเนี่ยดันเอาไว้นั่นเองนะคะ ท่านทำระวังนะลูก เล่นอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ อยู่คนเดียวอย่าทำเลยลูก ไปเก็บไป <laughs> ไปเก็บครับ ไปเก็บลูก เดี๋ยวมันหกเลอะเทอะนะคะ อ่า
ผมทำแต่มันไม่หกเลย
อ่า นะคะ จากการทดลองนี้นะคะ ตอนที่สนุกที่สุดคือตอนไหนคะเปรม
ตอนรู้กระดาษครับ
ตอนที่ทำอะไรนะลูก
กระดาษติดครับ
อ๋อ เอากระดาษมาแล้วก็คว่ำใช่ไหม แล้วน้ำมันทำไมคะ น้ำมันไม่หกลงมาใช่ไหม เป็นตอนที่สนุกตื่นเต้นที่สุดใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ มีใครคิดว่ามันสนุก
หมดแล้วครับผมหมดแล้วครับ
เออหกแล้ว <laughs> แบบว่าแต่อยู่ได้นานอยู่นะของเปรมอะอยู่ได้นานอยู่นะคะ อ่ะ มีตอนไหนที่
คุณครูคะ
คะว่าไงคะ
หนูหนู กางเกงเปียกไปนิดนึงเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ระวังนะคะ อ่า มีตอนไหนที่ตอนวันใหม่คิดว่าตอนไหนสนุกสุดคะวันนี้ ตอนไหนในการทดลองที่เราตื่นเต้น
ตอนที่ กระดาษมันติดอยู่กับแก้วน้ำค่ะ
อ๋อ กระดาษอยู่ติดอยู่แก้วน้ำแล้วมันไม่ร่วงลงมาใช่ไหมคะ ตอนที่เราคว่ำนะคะ มีคนไหนอยากตอบอีกไหมลูก มะยมคิดว่าตอนไหนสนุกสุดมะยม มะยมเปิดไมค์ก่อนค่ะคุณครูไม่ได้ยินค่ะ
ตอนที่กระดาษไม่ตกลง
อ่า ตอนที่กระดาษไม่ตกลงมานะคะ โอเค มีใครอยากตอบอีกไหม อ่ะ ภูภูผาค่ะ ภูผาว่าไงคะ ตอนไหนที่สนุกสุดคะกิจกรรมนี้
ตอนที่กระดาษติดอยู่กับแก้วค่ะ
อ่า กระดาษอยู่ติดกับแก้วใช่ไหมคะ โอเค ก็เป็น ก็คล้ายๆกันนะคะ ทุกคนก็ลงความเห็นว่าตอนที่กระดาษมันอยู่บนปากแก้วแล้วมันไม่ร่วงหล่นลงมานะคะ น้ำไม่หกออกมานะคะ
ครั้งแรกมันก็ตกเร็วกว่า
ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะ การทดลองนี้นะคะ ก็เกิดผลสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องระวังตอนที่มันร่วงลงมาหล่นลงมาน้ำหกด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปทำการบันทึกผลการทดลองกันนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาสรุปผลการทดลองนะคะ เกิดจาก อ่ะ ทุกคนดูที่สไลด์คุณครูนิดนึงนะคะ วันใหม่ ใครเปิดไมค์อยู่ลูกปิดไมค์ก่อน มิว อ่ะ มะยมค่ะ มะยม มะยมปิดไมค์ก่อนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผลการทดลองนะคะ กระดาษที่เรานำมาปิดปากแก้วไว้เนี่ยทำให้เกิดแรงดันนั่นเอง ซึ่งภายในแก้วนั้นนะคะ มีทั้งน้ำแล้วก็อากาศอยู่ แต่อากาศที่เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าอากาศภายในแก้วเนี่ยมันมีน้อยนะคะ แรงดันก็มีน้อยกว่าอากาศที่อยู่ภายนอกแก้วนะคะ มันก็เลยทำให้กระดาษนอกภายนอกแก้วเอ่อความแรงดันอากาศภายนอกแก้วเนี่ยมันดันนะคะ เกิดการดันกัน ดันไม่ให้กระดาษมันตกลงมานั่นเองน้ำก็ไม่หกลงมานะคะ อันนี้ก็คือผลการทดลองนะคะ เกิดจากแรงดันอากาศนะคะอ่าทีนี้เราก็จะมาบันทึกใน อ่า สมุดบันทึก Gakken นะคะ อ่าเราเปลี่ยนวันที่นิดนึงนะคะ วันที่สองนะคะ กันยายน สองห้าหกสี่นะคะ อ่าแล้วนี่ก็เขียนชื่อนามสกุล อายุเหมือนเดิมนะคะ อ่าแล้วก็มาเขียนในช่องทำการทดลองเรื่องอะไรบ้างนะคะวันนี้เราก็ทำการทดลองที่ชื่อว่ากระดาษปากแก้วกระดาษปากแก้วนะคะ เปลี่ยนเป็นแก้วนะคะ ไม่ใช่ขวด กระดาษปากแก้ว นะคะ และจากการทดลองที่สนุกที่สุด เมื่อกี้ทุกคนลงความคิดเห็นว่าคว่ำแก้วแล้วกระดาษไม่ตกแล้วทำให้น้ำในแก้วไม่หกนะคะ อันนี้ก็คือตอนที่ทุกคนบอกว่าสนุกที่สุดนะคะ แล้วก็มาเขียนในบรรทัดต่อไปว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะอ่าเมื่อกี้ที่คุณครูบอกนะคะ เพราะในแก้วนั้นมีทั้งน้ำและอากาศอยู่ แต่อากาศที่มีอยู่ภายในมีน้อยกว่าอากาศภายนอกแก้ว จึงเกิดการดันกันทำให้กระดาษไม่ตกลงมานะคะ อันนี้ก็คือสรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ เขียนผลการทดลองเสร็จแล้ว ก็มาบันทึกมาวาดรูปนะคะ ผลการทดลองในวันนี้นะคะ ที่เราได้เห็นนะคะ วาดรูป มีลักษณะเหมือนในภาพที่คุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ และก็ระบายสีตกแต่งได้เลยนะคะ
ไม่ไปได้ไงเนี่ย
โอเค อ่า ทุกคนเขียนเสร็จหมดแล้วนะคะ อ่า วันนี้เราก็จะมาสรุปผลการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกถามหน่อยนะคะ อ่า วันใหม่ค่ะ วันใหม่ วันใหม่ วันใหม่มัวทำอะไรอยู่ลูก ทดลองอยู่ วันใหม่ค่ะ วันนี้เราทำการทดลองที่ชื่อ ที่ชื่อว่าอะไรคะ
กระดาษปากแก้วค่ะ
เก่งมากค่ะ อ่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ อ่า ท่านทำ ท่านทำตอบหน่อยเลย อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์มีแก้วมีน้ำแล้วก็กระดาษครับ
อ่า เก่งมากค่ะ อ่า ขั้นตอนการทดลองทำยังไงครับ อ่า ถาม ฉัตรชนกค่ะ ฉัตรชนก <laughs>
ใส่น้ำลงไปในแก้วครับ ใส่น้ำลงไปในแก้ว
อ่า แล้วทำไงต่อลูก
เอากระดาษมา
วางไว้บน
ไว้บนแก้วครับ
ปากแก้ว แล้วทำไงต่อ
แล้วก็คว่ำแก้ว
อ่า แล้วถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นผลการทดลองเป็นยังไงคะ ถาม ถามอั่งเปาค่ะ อั่งเปา ผลการทดลองเป็นยังไงคะ อั่งเปาอยู่ไหมอ่ะ อั่งเปา อ่ะ ถามเปรมดีกว่า เปรม หลังจากคว่ำแก้วแล้ว ผลการทดลองเป็นไงคะ คว่ำแก้ว
อากาศ
เป็นยังไงลูก
เอ่อ
น้ำมันทำไม กระดาษมันตกลงมาไหม
น้ำมันไม่รั่วไหลออกครับ
อ่า น้ำมันไม่รั่วไหลออกแล้วกระดาษไม่ตกลงมานะคะ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรคะ ใครจะตอบ ใครจะตอบ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวครูหาชื่อก่อนนะคะ ตอนนี้ น้ำอิงค่ะ น้ำอิงอยู่ไหมคะ น้ำอิง น้ำอิงเปิดกล้องหน่อยลูก น้ำอิงค่ะ น้ำอิง น้ำอิงสร้อยสตูค่ะ น้ำอิงอยู่ไหม น้ำอิงเปิดกล้องหน่อยลูกค่ะ เปิดกล้องให้ครูหน่อยลูก เปิดยังคะ เปิดได้ไหมลูก โอเค น้ำอิงที่ทำไมถึงน้ำมันถึงไม่หกลงมาคะ เพราะอะไรลูก เพราะแรงดันอากาศใช่ไหมคะ ซึ่ง
ใช่
ในในภายในแก้วหรือข้างนอกมีแรงดันมากกว่ากันคะ ภายในแก้วหรือข้างนอก
คือ
อะไรนะลูก ข้างในหรือข้างนอกคะ
ข้าง
ข้างในข้างในมีน้อยกว่าสิลูกเพราะมันมีน้ำด้วยนะคะแสดงว่าแรงดันต้องอยู่ภายนอกมีมากกว่านะคะก็เลยดันอากาศนะคะดัน พักกระดานดันกระดาษกระดาษของเรานะคะกระดาษสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยไม่ให้ตกลงมานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะคะอ่าวันนี้นะคะทุกคนก็ได้ทำการทดลองแล้วก็เขียนบันทึกGakkenเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองแล้วนะคะ ก็กิจกรรมครั้งนี้นะคะนักเรียนก็สามารถไปทำเองได้นะคะ อาจจะต้องทำในที่ที่มันไม่เกี่ยวไม่ได้อยู่ในที่ที่มีไฟฟ้านะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับน้ำด้วยนะคะทุกคนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะเราก็ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะคะอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะคะแล้วก็ดูแล อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะอ่าวันนี้นะคะวิชา Gakkenนะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะว่าเราจะมาทำการทดลองที่สนุกอะไรอีกบ้างนะคะรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญไปแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
คอคนฟ้าคนคอขวา
ขอบคุณค่ะ